ริต้าซื้อห้องแบบสองห้องนอนที่ Empire แล้ว อย่าลืมมาซื้อก่อนที่จะหมดโปรนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อริต้าค่ะ
วันนี้หนูริต้ามาทำอะไรที่โชว์รูม The Empire เหรอคะ
วันนี้หนูมาเลือกซื้อห้องค่ะ
ยังไงนะคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยหนูเคยมาที่นี่สองสามสัปดาห์ที่แล้วค่ะ แต่คุณพ่อคุณแม่หนูยังเลือกซื้อไม่ได้หนูจะมาเลือกให้เขาค่ะ
แล้วหนูริต้าชอบห้องแบบไหนเหรอคะ
หนูชอบห้องแบบสตูดิโอค่ะ แต่คุณพ่อของหนูชอบห้องแบบสองห้องนอนค่ะ แล้วคุณแม่ของหนูชอบห้องแบบห้องนอนเดียวค่ะ
แล้วคุณพ่อคุณแม่เห็นด้วยกับน้องริต้าไหมคะ
พี่คะ คือคุณพ่อคุณแม่ของหนูตัวใหญ่ค่ะ แน่นอนเลยว่าต้องมีห้องใหญ่ ๆ ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งหนูก็ต้องมีห้องส่วนตัวด้วยค่ะ เพราะว่าหนูยังทำกับข้าวยังไม่เป็นค่ะ
แสดงว่าหนูจองห้องนอนของหนูไว้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ หนูจองห้อง Master Bedroom แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่นอนเตียง twin แบบสองเตียงค่ะ
แล้วทำไมลิต้าถึงชอบโครงการ The Empire คะ
ก็ที่นี่หรูหราอลังการจนทำให้หนูรู้สึกเหมือนเป็นเจ้าหญิงเลยค่ะ เพราะว่าที่พัทยาอากาศดีหนูหายใจได้เต็มปอดเลยค่ะ ลิต้าจะได้ดูวิวทะเลสวยๆทั้งวัน แล้วถ้านึกสนุกขึ้นมา ลิต้าก็จะไปว่ายน้ำบนดาดฟ้าแล้วก็มีสนามเด็กเล่น แบบนี้เหมือนอยู่ในปราสาทเลยใช่ไหมคะ
แล้วอย่างเนี้ยหนูจะชวนคุณพ่อคุณแม่หนูซื้อวันนี้เลยเหรอคะ
ก็ต้องวันนี้สิคะ เพราะตอนนี้มีโปรโมชั่นโควิด ขืนรอนานไปห้องที่หนูอยากได้คงหมดค่ะ พี่คะเอาบัตรไปชาร์จเลยนะคะ สองห้องนอนโปรโควิดนะคะ เสร็จแล้วเอาบัตรนี้คืนคุณพ่อหนูได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูต้องรีบไปทะเลก่อนพระอาทิตย์ตกดินแล้วค่ะ
อืม ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ